เอาล่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับเราอีกเช่นเคยในเกมที่มีชื่อว่า Roblox Map Pop It Trading นั่นเอง ซึ่งเราจะทำการเทรดด้วยกันนะคะ เอาล่ะ ซึ่ง เกมนี้เนี่ยก็เล่นง่ายๆ โดยทำการเอาของมาเทรดให้กันนะคะ ก็คือการแลกเปลี่ยนของกันนั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยจะเอาสิ่งนี้ ก็คือลูกตาเยลลี่มาเทรดกับเขานั่นเอง เอาเพิ่มอีก เอาเพิ่มอีก เพิ่มอีก เพิ่มอีก เออ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ กดเทรดได้เลยได้ไหม นี่มาแล้วมาแล้ว กดเลย เย้ เลเวลสองแล้วค่ะทุกคน ก็คือแบบเกมนี้มันเล่นง่ายมากๆเลยนะ เราเล่นผ่านแล้วล่ะทุกคน
เดี๋ยว
แล้วก็ตอนนี้เราได้นมมาอีกหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวฉันให้นม เธอจะเอาอะไรมาแลกกับฉัน เอาลูกโปเกมอนจ้ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อสิ่งนี้กันเลยดีกว่านะคะ ซื้อเป็นไอศกรีมแล้วกันเนาะ ฉันน่ะจะเอาแบบ เอาไอศกรีมมาตอบแทนเธอนะคะ แล้วก็ อ่ะเร็วๆ
ฮัลโหล
โอเค
เก็บแล้ว
งั้น เอาเลย เย้ เราได้เงินเพิ่มอีกแล้วล่ะทุกคนดีใจมากๆเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตามเข้าไปออกไป ยังไม่ได้โทรมา
อู้ เก็บก่อน เก็บของก่อนนะ
แม่ก็คุยก็ได้
มาเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
แม่เขินเหรอวะ
ขอเพิ่มหน่อย ขอเพิ่มหน่อย จึ๊บจึ๊บ เออ ได้แล้วนี่ทุกคน เอาล่ะ
ไม่เรา
เอาอันนี้ แล้วก็อันนี้มาแลก
อืมไม่รู้เขาจะเปิดเมื่อไหร่เนาะ
กึบกึบเร็วเร็วเร็ว เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ก็ไม่
ได้ยังอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไป
ได้ยังอ่ะเธอ
เสร็จแล้วเราเล่นเกมไง
มันได้แล้วโอ้ ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยว
ดีจังเลยอ่ะ เอาล่ะ
เออได้ได้
เอ้ย นี่เดี๋ยวก่อน
โอเค
เอานี่ แล้วก็อึ๊บ นี่ อ่ะ กด trade กด trade เลย กด trade โอ้โห trade ไม่ค่อยเป็นซะด้วย มีคนไทยด้วย เอาทำไมถึงไปเล่นกันแทนได้ล่ะ ไม่เสียใจเลยนะเนี่ย อืม ฉันต้องไปหาคนเล่นใหม่แล้วอ่ะ ขอเล่นกับคนไทยได้ไหมอ่ะ นี่เดี๋ยวฉันเล่นกับเธอก็ได้ นี่ เอามาแลกกันแล้ว นี่กับอันนี้แล้วกัน เอาเลย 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 เอาเลยเธอ กดเลย กดเลย ไม่ต้องใส่ใจแล้ว โอ้เย่ เอาเพิ่มเหรอ เอ้ย ได้แล้ว เลเวลสามแล้วทุกคน แล้วตอนนี้ก็ได้ตังค์มาพันบาทแล้วนะทุกคน ก็ตังค์ครบพันแล้ว ดีใจ เฮ้ยทุกคน มันมี Squid Game card ด้วยล่ะ โอ้ Squid card เราต้องซื้อมาหนึ่งอัน นี่ เป็นไงล่ะ คนถูกร่วมให้ไปเชิญ
อันนี้ไป
Squid Game โทร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เบอร์อะไรเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โหสุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เอาเพิ่มนะ นี่เอาใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็จึ๊บจึ๊บ เออ แล้วก็เอาอันนี้มา แล้วก็จึ๊บ เร็ว เอาเลย เอาเลย เย้ วู้ เอาของของเราเก็บให้หมดเลยนะทุกคน อ่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ฉันให้กล้วย อ่า กล้วยเหรอ เดี๋ยวฉันให้เป็นอะไรดีอะ Pop It คุกกี้เปล่านี
ให้พ่อไปคุยกับคุณครูก่อนนะ
่ นี่จ้า ฉันให้ Pop It เธอเลยสองอันนะคะ ขอบใจ ฉันให้ลูกตาเยลลี่ อู้ สุดยอด เอาเลยไหม ฉันเสร็จแล้วอ่ะ อืม เธอจะเอาเพิ่มอีกไหมอ่ะ อืม เอาเลย เอาเลย เอาเลยจ้ะเธอ
พ่อลงบนก่อนนะ
เอาเลยเหรอ อืม เอาเลย เอาเลย กดเลย อู้ เร็ว อ่า เธอ เธอ กดสิ กด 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 อีทำไมอ่ะ โหดร้ายอ่ะน้องแบบ รู้สึกว่าเธอช่างโหดร้าย เธอโหดร้ายมากเลย เธอช่างโหดร้ายเกินไปนะ โอ้เย่ โอ้ยทุกคนคือแบบว่าจะไปตัวไหนดีอะ อันนี้ ใครจะมากับฉันตรงนี้ตรงนี้ เอ้ย มาเร็ว ฉันมี Pop It สองอันน่ะ เฮ้ย เอาไหมอะ ทำไมอะ เอาไหม ให้ฉันไหม เธอเหรอ อุ๊ย ใครกับใครดีอ่ะ เขามีคู่กันหมดแล้วทุกคน เกมนี้มันต้องเล่นแบบว่า มีคนเล่นด้วยนะ อ่ะ เธอกับฉันไหม เอาไหม เฮ้ย เอาค่ะทุกคน ก็ อันนี้นะ แบบนี้ทุกคนต่อไปเป็น Toy Trending เย่ เป็นเกมที่น่าสนุกเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเนาะ เอาละค่ะ วิธีเล่นของอันนี้ก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ อ่า เราก็จะต้องหาคนมาเล่นด้วยนะคะ อู้มียองฮีด้วยค่ะ ว้าว ตุ๊กตา สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะ สองเก้าเก้า นะ อืม ทดสอบสังคมใช่ไหมทุกคน เกมนี้เอาไว้ทดสอบสังคมอะ ฉันให้พิซซ่าหนึ่งอันละกัน เอ้าทำไมอะไม่เอาอะ ขายไปก็ได้ทุกคน โอ้ ซื้อได้ทุกคนคือเขาไม่เอาอ่ะ งั้นก็นี่เนี่ยซื้อไข่เข้าไป เอา เอาไป เออ นี่ ฉันให้ไข่ ใช่เปล่า ได้เปล่า เออเลย ตังไม่พอ ตังไม่พอแล้ว คนนี้เหมือนเล่นไม่เป็นเลยทุกคน คือเขาเหมือนเล่นไม่เป็นเลย นี่นายเอาออกมาสิโหไม่เล่นแหละ โอ้ยโอ้ยฉันอยากเล่นด้วย โอ้ยฉันอยากเล่นด้วย เออเลยโอ้ยทุกคน อ่าฉันหาคนเล่นด้วยไม่ได้เลยอ่ะ อ่าทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ